สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินลูกไหนนำกัน ลูกไหน เป็นผลไม้ทางดอยว่าซั่นเพิ่นว่า ไปตลาดมา เอาตรงบัดทีนี้ ไปพ้อ ไปพ้อก็เลยไปเอา มาซิมลองเบิ่ง บ้านเราบ่มีเนาะ หน่วยดำดำมันจะออกหวานหวานจ้ะ หวานแล้วก็ เปรี้ยวหวานนิดหน่อย อืม ส่วนน้ำเยอะกินกับพริกเกลือ หน่วยบักใหญ่ อืม บ่ค่อยพ้อเด้ แล้วก็ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินนี่ ลอง หน่วยดำดำมันจั่งสุก ต้องบ่มไว้หลายมื้ออยู่นี่ เนื้อฉ่ำฉ่ำ เวลาเรากัดสิมีน้ำแตกจากในปากเรา แซ่บ รวมรวมแล้วอร่อย เนื้อมันหลายดี อืม อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หน่วยเหลี่ยมเหลี่ยมหน่วยงามงาม ดู หน่วยเหลี่ยมเหลี่ยมหน่วยงามงาม คันหน่วยออกดำดำจั่งซี้มันสินุ่มนุ่มนี่ บีบแล้วมันก็สินุ่มนุ่ม มันหวานเด้อ บีบให้มันนุ่มนุ่มจั่งซี้เนื้อหลายหน่วยน้อยน้อยตัวน่ะอุ้ยน้ำแตกออกอะ อื้อหวาน หวานอีหลีมัน บีบแล้วจนน้ำแตก หน่วยนี้บ้านบ้านนี่นิ่ม มันนี่นิ่มอยู่ นิ่มแต่ว่าก็บ่นี่ สู้กินกับ พริกเกลือบ่ได้ดอก อืม ค่ะ บางคนก็อาจสิบ่มักเพราะว่ามันมันฝาด มันฝาดมันส้ม เปียกขมนิดหน่อย แต่ว่า ข้อยแซ่บ มักอยู่ โลหนึ่ง ซื้อมาโลหนึ่ง ยังคิดอยากได้ไปเอายังยังคิดอยากไปเอาอีกอยู่ เพราะว่ามักแหมมากินแล้วมันแซ่บ อืม หาลูกหาหน่วยดำๆมากิน หน่วยออกเข้มๆ คันหน่วยออกสี จั่งซี้มันอยากส้ม อืม อืม รถอิหยังล่ะบัดทีนี้มา อืม